ก็วันนี้มาพบกับยายจำลองนะครับ เพื่อเราจะ ทำให้ยอด ยูทูบเบอร์ของเราเพิ่มขึ้นนะครับยายจำลองฝาก FC ด้วยนะครับ
ค่ะ
กับช่อง
ช่อง
รองตุ๊กกับครูอ๋อยนะครับ
รองตุ๊กเดี๋ยว ฝากช่องรองตุ๊กกับอันครูอ๋อยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพื่อนเด้อ FC ยายจำลองทั่วโลกค่ะ ขอฝากลูกฝากหลานหน่อยเด้อค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืม
ครับ
ช่องยายจำลองสหายลุงพลตามหลังเพื่อนไปในเด้อค่ะ
อวยพรลูกหลานหน่อยลูกหลานได้ไปเป็น
แล้วก็ขอให้ช่องใหม่ๆ ช่องนี้ให้ หลานจริง ๆ คน ลูกหลานจริง ๆ นะอันนี้นะ ให้ FC ยายจำลองทั่วโลกทั่วประเทศไทยกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะคะ
หลานได้เป็นรองผอแล้วอวยพรให้หลานหน่อยนะเห็นไหมเนี่ย
ขอให้เจ้ามีความสุขความเจริญทางหน้าที่และการงาน
ครับ ครับผมว่างั้นขอบคุณมากครับ
อันนี้ชุดอะไรเนี่ยอันนี้จะเปลี่ยนชุดใช่ไหม
เต้น
เขาแห่วันไหนคะเขาแห่ตอนไหน ตอนนี้นะคะ ก็มีการแจกผ้าห่มนะคะ
ครับ
แจกผ้าห่มนะคะ เยอะแยะเลยนะคะคนเยอะแยะมากเลย
ครับ